ศาลท้าวมหาพรหมหรือพระพรหมเอราวัณ ตั้งอยู่หน้าโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ บริเวณสี่แยกราชประสงค์ ถนนราชดำริ แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เป็นหนึ่งในบรรดาศาลที่มีผู้คนจำนวนมากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ความศรัทธามากราบไหว้บูชาขอพรกันอย่างต่อเนื่องทุกวัน ที่มาของการตั้งพระพรหมเอราวัณแห่งนี้ เริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์กำหนดให้มีการก่อสร้างโรงแรมเอราวัณขึ้นบริเวณสี่แยกราชประสงค์ เพื่อรองรับบุคคลสำคัญชาวต่างประเทศ ว่ากันว่าในช่วงแรกของการก่อสร้างเกิดอุปสรรคเกิดอุบัติเหตุมากมาย เมื่อมีการก่อสร้างแล้วเสร็จ จึงได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องการนั่งทางในเข้ามาดำเนินการหาฤกษ์เปิดโรงแรม มีการทักท้วงว่า ในการเริ่มก่อสร้างโรงแรมนั้น ไม่ได้มีการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณแห่งนี้เสียก่อน ฤกษ์ในการวางศิลาฤกษ์ของโรงแรมก็ไม่ถูกต้อง อีกทั้งชื่อโรงแรมเอราวัณนั้น เป็นชื่อช้างทรงของพระอินทร์ ถือว่าเป็นชื่อที่ศักดิ์สิทธิ์ จำเป็นต้องมีการบวงสรวงที่เหมาะสม วิธีการแก้ไขจะต้องขอพรจากพระพรหมเพื่อช่วยให้อุปสรรคต่างๆหมดไป และจะต้องสร้างศาลพระพรหมขึ้นทันทีหลังจากการก่อสร้างโรงแรมแล้วเสร็จ และสร้างศาลพระภูมิขึ้นไว้ในโรงแรมด้วย ต่อมาเมื่อได้ทำตามคำชี้แนะดังกล่าวแล้ว ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็หมดไป มีแต่ความสงบราบรื่นมาจนถึงทุกวันนี้